แล้วการตกตะกอนทำยังไงกันนะ ไปดู ก็คืออันนี้ก็เอาตะกอนที่ได้นะมาใส่ขวดเขย่านะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ตัวอย่างก็มีทั้งตัวอย่างจากทรายชายทะเล แล้วก็ตัวอย่างจากทรายแม่น้ำ ซึ่งตัวอย่างแต่ละตัวอย่างเนี่ยมีขนาดตะกอนที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการคัดขนาดที่แตกต่างกันด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างตะกอนจากขวดเมื่อกี้นะคะ ก็จากท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี อยู่บริเวณคลองขุด ซึ่งเป็นทรายที่ค่อนข้างหยาบ แล้วก็มีเปลือกหอยปนด้วย ตอนแรกที่เขย่าเนี่ย ตะกอนก็จะฟุ้งกระจายอยู่ในน้ำ ตัวที่ตกตะกอนก่อนก็คือตะกอนที่มีขนาดใหญ่กว่าค่ะ ก็จะตกจมลงมาก่อน ถัดมาก็จะเป็นพวกทรายค่อนข้างละเอียด แล้วก็ทรายแป้งและโคลนในตัวอย่างนี้ไม่ค่อยมี เพราะสังเกตจากน้ำที่มันใสมาก แตกต่างจากขวดแรกนะคะ ที่เป็นตะกอนชายทะเลเหมือนกัน แต่ว่าน้ำมีความขุ่น เนื่องจากมีตะกอนแขวนลอยปะปนอยู่ในน้ำนะคะ มันยังไม่ตกตะกอนมา ถ้าเราตั้งทิ้งไว้มันก็จะค่อยๆใสขึ้นค่ะ แต่ต้องใช้เวลา อันนี้ก็จะเป็นการตกตะกอนจากตะกอนจากสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่เกาะสมุย มันก็จะค่อยๆตก จะเห็นว่าเม็ดตะกอนเนี่ยมีขนาดเท่าๆกันหมดเลย ตอนเขย่ามันก็ตกกันค่อนข้างรวดเร็ว เราก็จะไม่เห็นการไล่ขนาด แต่ถ้าตะกอน sorting ไม่ค่อยดีหรือการคัดขนาดไม่ดีมี 2 ขนาดหรือว่าหลายขนาดเนี่ย ขนาดใหญ่ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ขนาดเล็กก็จะอยู่ด้านบน อันนี้เป็นธรรมชาติของการตกตะกอน ในแม่น้ำก็จะเป็นแบบนั้นนะ ต้นน้ำก็จะเจอตะกอนขนาดใหญ่ อันนี้เป็นลักษณะการแขวนลอยของตะกอนนะคะ ถ้าเราเห็นน้ำในแม่น้ำขุ่นๆหรือสีแดงๆ สีน้ำตาลหลังฝนตก นั่นบอกได้เลยว่ามีตะกอนแขวนลอยอยู่ในน้ำอยู่มากนะคะ ส่วนตะกอนท้องน้ำที่เม็ดขนาดใหญ่เป็นพวกกรวดเป็นพวกทรายที่มันกลิ้งตามท้องน้ำ อันนี้เราก็จะไม่ได้เรียกว่าตะกอนแขวนลอยและ เราจะเรียกว่าตะกอนท้องน้ำหรือว่า bedload นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับแลบการตกตะกอนหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อันนี้เป็น gradedbedding หรือตะกอนไร้ขนาดนะคะ บ๊ายบาย